โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผม boy sick กับเกม Slam Dunk นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคลิปการพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับตัวมูโตะ ทาดาชินะครับตัวนี้นะครับคิดว่าหลายคนน่าจะกำลังสงสัยว่าตัวมันดีหรือเปล่าคุ้มกับการทำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดไปทีละส่วนแล้วกันนะครับ stat ของมันเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็น power forward นะครับแต่ว่าชูตกลางของมันเนี่ยค่อนข้างดีสามแต้มไม่ดี dunk dunk คือมัน dunk ได้นะแต่ว่าระยะมันจะต้องแบบว่าระยะแบบอยู่ในจุดที่มัน dunk ได้แบบใกล้จริงๆอะไรประมาณนั้น layup ก็พอดูได้ครับคุมเกมค่อนข้างเยอะนะพลังกลางๆการรบกวนเฉยๆนะครับจัมป์ก็เฉยๆการวิ่งค่อนข้างเร็วในฐานะ power forward นะครับเป็นรองแค่ไม่กี่ตัวเองคือการวิ่งของมันเนี่ยเกือบจะเท่าๆมากิเลยนะครับค่าเลี้ยงบอลค่อนข้างดีนะครับ rebound ก็กลางๆบล็อกกลางๆรบกวนกลางๆ steal ของมันเนี่ยสูงขึ้นมานิดนึงนะครับระดับเดียวกับพวกเวฮูสะอะไรประมาณนั้นนะครับต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวสายเป็ดนะครับสายเป็ดก็คือทำได้หลายอย่างแต่ว่าไม่เก่งสักอย่างนะครับประมาณนั้นสำหรับ stat มันก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคาของมันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ให้ดูราคาก่อนนะครับราคาของมันเนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าตัวละครมันเนี่ยใช้พรสวรรค์ร้อยเท่าไหร่นะครับผมมีทำไว้ในบัญชีหนังหมานะครับซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับในช่องทวิตเอ่อทวิตของผมเองนะครับคุณสามารถเข้ามาดูในทวิตอันนี้ครับมันจะมีช่องแชทอยู่นะครับ อ่าโอเคถ้าคุณเข้ามาในทวิตช่องผมเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ stream อยู่ก็ตามนะครับพิมพ์ไปว่า นะครับเครื่องหมายตกใจมันจะเป็น command นะครับแล้วพิมพ์ไปว่าบัญชี หนังหมา นะครับ อ้าวไม่ขึ้นนะครับ โอเคบัญชีหนังหมามันจะมีลิงก์ขึ้นมานะครับผมจะรวบรวมทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเกมนี้พวกโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับเท่าที่ผมจะหาได้มานะครับเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับตัวเปล่าของมันเนี่ยประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับเอ่อ แลกอันนี้อีกสี่ร้อยคูปองนะครับมีบัตรฟรีสี่ใบนะครับแพ็คสองอันนี้ยี่สิบใบนะครับอันนี้อีกยี่สิบใบนะครับแล้วก็มีของฟรีจากที่กิจกรรมมันแถมอีกสิบใบนะครับเพราะงั้นเนี่ยบัตรพรสวรรค์ของมันเนี่ยนะครับจะใช้ทั้งหมดหกสิบสี่ใบนะ หกพันหกร้อยห้าสิบ คูปองนะยังขาดอีกสามสิบเอ็ดใบนะครับซึ่งสามสิบเอ็ดใบเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ หกพันสองร้อย คูปองนะครับคร่าวๆแล้วพอร้อยของมันเนี่ยแพงมากๆนะประมาณ เก้าพันสองร้อย คูปองหรือเกือบ ห้าพัน บาทเลยนะครับซึ่งถือว่าแพงมากๆยังไม่รวมบัตร skill พรสวรรค์บัตรฝึกสีฟ้านะครับซึ่งบัตรฝึกสีฟ้าเนี่ยผมนั่งคำนวณดูแล้วมันใช้อีกประมาณเกือบหมื่นเลยนะเพราะงั้นตัวนี้จัดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแพงมากนะครับคือตัวไคนันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันใช้บัตรฝึกสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะงั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบทำนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูพรสวรรค์ที่จำเป็นให้ดูก่อนละกันนะครับเพราะว่าผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมเล่นมาตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ผมเล่นแล้ว เออ win rate ใน สิบ เกมแรกของผมค่อนข้างดีนะ ปกติผมเล่นตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย win rate ผมแบบขยะมากนะคือแบบเล่นแล้วแบบแพ้เยอะมากๆนะกว่าที่แบบจับทางมันได้นะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมเล่นแล้ว win rate ค่อนข้างเยอะนะครับในโหมด rank นะครับ rank ประมาณ สามร้อย ดาวนะฮะก็ประมาณตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันแรกนี่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะวันที่สองนี่ตัวตัวมันเริ่มกากลงแล้วคนมันเริ่มจับทางได้นะครับปัจจุบันพรสวรรค์ของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมอัพไปทุกท่าแล้วนะครับจากประสบการณ์ที่เล่นมา หนึ่งถึงสอง วันนะครับคิดว่าน่าจะพอแนะนำคนที่เล่นได้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูอันแรกก่อนเลี้ยงบอลเร็วนะครับอันนี้มันจะเป็นท่าที่เวลาเราถือบอลเนี่ยปกติตัวอื่นเนี่ย มันจะมีท่าเลี้ยงบุกแต่ว่าตัวเนี้ยพอกดวิ่งเร็วปุ๊บมันจะเลี้ยงบอลเร็วทันทีนะครับแล้วมันก็จะมีการ combo กับพรสวรรค์ของมันนะคือเลี้ยงบอลปุ๊บนะอยู่ดีชูตเร็วได้เลยนะคล้ายๆของอาเซงาวะนะครับท่านี้เวลาที่ฝั่งตรงข้ามเผลอสามารถชูตได้ไวได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ skill ส่งบอลแล้วก็ชูตนะครับ เออไม่ใช่ชูตแล้วก็ส่งบอลนะครับก็คือมันจะต้อง combo กับการเลี้ยงเร็วนะครับถึงมันจะส่งได้นะครับคือตัวนี้จะไม่เหมือนฟูจิมะตรงที่ว่าฟูจิมะเนี่ยมันชูตแล้วมันส่งได้ทุกระยะนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันจำเป็นที่จะต้องมี sprint อยู่นะครับถึงสามารถชูตแล้วส่งได้นะครับอันนี้อย่าลืมนะฮะอย่าลืมบางทีเราแบบ sprint หมดเราไม่ได้ดูอย่างเงี้ยเราชูตไปแล้วทำไมส่งไม่ได้มันเป็นเพราะว่า sprint เรามันหมดนะครับแล้วก็ท่านี้ครับเร่ง speed ส่งบอลโด่งผมมองว่าจากที่เล่นมาท่านี้ดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะเป็นการหลอกชูตก็ไม่เชิงมันคือมันการมันมันเป็นตัวที่แบบว่ามันส่งบอลไวไปเลยนะครับลดการตัดบอลมากขึ้นอะไรประมาณนั้นสำหรับพรสวรรค์ของมันนะครับผมมองว่าใครที่จะเล่นนะครับอัพแค่สองอันนี้ก็พอนะครับถ้าไม่อยากเปลืองนะครับมีแค่แบบชูตเร็วแล้วก็ชูตส่งได้นะครับประมาณนี้สำหรับแถวแรกนะครับมาดูแถวที่สองกันแถวที่สองเป็นรับบอล step back shoot อันนี้เป็นหนึ่งใน skill highlight ของตัวนี้เลยนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นที่จะต้องเล่นระยะกับการ step back นะครับอ่ะอันนี้ก่อนนะครับ up speed แล้วก็ชูตบอลเร็วทันทีนะแต่ท่านี้บอกเลยว่า แทบจะไม่จำเป็นเพราะปกติแล้วเซนเตอร์เขาจะโซนระยะข้างในอยู่แล้วนะเพราะงั้นท่านี้คือในกรณีที่เซนเตอร์เขาแบบเขาเหม่อจริงๆเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่าไม่ควรใช้บ่อยน่าจะดีกว่านะครับประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นพรสวรรค์อันแรกที่มันต้องไปอันต่อไปเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าอัพไว้นะครับก็จะดีนะครับอันต่อไปครับมันก็เป็นการถอยหลัง fade นะครับแล้วสามารถส่งบอลได้อันนี้จำเป็นมากครับเพราะว่าตัวเนี้ย ถ้าเล่นดีๆมันสามารถดึงประกบดึงตัวประกบได้สองตัวเลยเพราะว่าจากท่า fade หนึ่งครั้งแล้วนะครับแล้วมันจะมีท่านี้ต่อก็คือถอยหลัง fade แล้วเลี้ยงมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนเล่นคล่องนะครับถอยหลัง fade แล้วหมุนตัวมาแล้วเราชูตแล้วส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันดึงตัวประกบได้สองตัวเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นท่าที่ควรมีทั้งสามอันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ speed จ่ายบอลกับระยะใช้เนี่ยค่อนข้างจำเป็นเหมือนกันนะครับอันนี้ระยะใช้ผมแนะนำว่าควรมีนะเพราะว่าไม่งั้นจังหวะที่เรารับบอลเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้แป้นมากนะมันจะทำให้เราเล่นลำบากนะเพราะงั้นผมมองว่าควรอัพมาถึงแถวนี้นะครับถ้าจะเล่นตัวนี้นะครับอันนี้ควรมีมากๆนะครับถ้า steal ท่า steal ผมมองว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าผมไปลองเล่นมาแล้ว rune steal แบบ steal สี่สิบ คุมเกม สี่สิบ นะครับ แล้วก็ rune steal แบบจัดเต็มนะฮะมันมันไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะครับ หรือใครที่คิดว่าตัวเองจังหวะ steal ดีจริงๆนะครับ อยากจะอัพก็สามารถทำได้แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างเปลืองนะครับ รอเวลามีมันมันมีแบบพวกแบบโปรโมชั่น หรือว่าบัตรพรสวรรค์ถูกๆมาเนี่ยค่อยทำก็ได้นะอันนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่า steal ของมันคล้ายๆของอารากินะครับ ก็คือสามารถ steal ได้แหละ แต่ว่าไม่ได้ดีเท่า point guard อย่างเรียวตะฟูจิมะหรือว่ามากินะครับ มันพอ steal ได้แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันต่อไปเป็นลอยตัวขว้างจ่าย อันนี้จะเป็นท่าเก็บบอลนะครับ เป็นหนึ่งในท่าทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองเอาไปเล่นสายเก็บบอลเนี่ยก็ควรจะอัพไว้นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วมัน คือมันเก็บสู้ซากุไม่ได้นะ ส่วนตัวผมนะ คือคือมันเก็บบอลได้สูงก็จริง แล้วก็ท่ากระโดดมันเลือกตัวส่งได้ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมมองว่ามันมันเก็บบอลก็สู้ซากุไม่ได้อยู่ดีนะครับ อาจจะเก็บได้ในบางจังหวะอะไรแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะมองข้ามไปก่อนก็ได้สำหรับคนที่แบบงบน้อยนะครับ แต่มีไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อันต่อไปครับหมุนตัวตะลุยนะครับ ท่านี้ นะครับสามารถทำให้เราหมุนตัวแล้วชูตได้นะครับ หมุนตัวได้ต่อเนื่องนะครับ ประมาณนี้ครับ สามารถหมุนตัวแล้วก็ชูตเร็ว หมุนตัวสองครั้งอะไรแบบนี้ หมุนตัวแล้วก็ส่งอะไรแบบนี้ ผมมองว่าค่อนข้าง จำเป็นอยู่เหมือนกันสำหรับท่านี้นะครับ เพราะงั้นก็สรุปคร่าวๆนะฮะ ก็คือจะมีพรสวรรค์อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง แล้วก็พรสวรรค์ rank S นะครับ ที่ควรจะต้องมีทั้งสามอันนะครับ ส่วน ulti ของมันเนี่ย มีหรือไม่มีก็ได้ครับ ถ้ามีค่อยอัพก็ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เห็นผลอะไรมาก เพราะว่า ulti ของมันเนี่ย มันก็คือไป dunk แบบดื้อๆเลยนะครับ เพราะงั้นใครจะอัพก็ลองคิดดูแล้วกัน ชั่งใจดูนะครับ step การเล่นของมันเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ คือถ้าเกิดว่าในทีมของเราไม่มีตัวลำเลียงบอลเข้าไปด้านใน อย่างเช่นเซนโด มากิ เอ่อ ฟูจิมะ หรือว่าเรียวตะตัวที่มันเป็นตัว meta พวกนี้นะครับ ตัวนี้สามารถพาบอลเข้าไปได้ แต่ว่าต้องระวังนะครับ เพราะว่าระยะการเล่นของมันเนี่ย นะฮะ ระยะการเล่นมันเนี่ยมันจะมันจะมันจะเป็นระยะกลาง ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงบอลจากวงนอกเข้ามานะครับ คือในบางครั้งมันจะเป็นที่ต้องใช้เพื่อนที่ส่งที่แม่นนะครับ ให้เราสามารถทำ combo ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเล่นกับมากิกับเซนโดเนี่ยผมมองว่าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นกับ comp ที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการ point guard เอาตัวนี้มาเล่นเป็น point guard แทนได้ไหมผมมองว่าไม่ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราเล่นกับลิงเอ่อตัวในอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเนี้ย มันก็แอบเล่นลำบากนะครับ เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยส่งบอลได้ไม่ดีเลยนะครับ ตัวที่ส่งบอลดีมันจะมีพวกเซนโดมากิฟูจิมะเรียวตะพวกเนี้ยมันสามารถส่งบอลได้โดยที่ไม่ต้องกลัวโดน intercept นะแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่สามารถเล่นแบบ point guard ได้นะครับ มันเป็นตัวสร้างจังหวะวงในก็จริง แต่ว่ามันเล่นแบบ point guard ไม่ได้นะครับ ใน rank สูงๆนะ ถ้า rank ล่างๆก็อาจจะพอได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ rune นะวันนี้ผมพูดติดขัดนิดนึงนะผมแบบเสียงหายนะเพราะว่าเพิ่ง stream เสร็จนะยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันก็มาพูดคุยเฉยๆนะครับ rune ของมันนะครับผมไปลองมาแล้ว rune steal นะครับตอนแรกผมใช้ rune steal นะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ steal ไม่ได้ดีนะผมก็เลยมาใช้เป็นแบบนี้นะครับเน้นไปทางเรื่องของการชูตให้มันชัวร์ๆไปเลยดีกว่าตัวนี้มันจะคล้ายๆฮาเซงว่านะครับแต่ว่ามันจะมีท่าหลอกส่งได้นะครับแล้วก็ความแม่นของมันเนี่ยผมมองว่าฮาเซงว่าแอบแม่นกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าฮาเซงว่ามันมีพรสวรรค์เรื่องของชูตกลางเข้าเป้าเยอะแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้มีเยอะเท่าฮาเซงว่าแล้วก็การรบกวนของมันเนี่ยไม่ได้ดีเท่าฮาเซงว่าด้วยนะครับเพราะงั้นก็จะชูตก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับคือยิงสองลูกเนี่ยบางครั้งไม่ลงอาจจะต้องสามลูกนะครับอย่างฮาเซงว่าอะไรอย่างเงี้ยมันยิงสองลูกเนี่ยมันลงเพราะว่าตัวพวกนั้นน่ะมันมีพรสวรรค์ชูตกลางเข้าเป้านะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับ rune block ผมไปลองมาแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมใช้ rune block สี่สิบ jump สี่สิบ บล็อกได้ไม่ดีเท่าเรียวตะหรือว่าฟูจิมะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า move speed ของมันไม่เท่าหรือเปล่ามันก็มันก็ไม่เชิงนะเพราะผมเล่นมาสองวันแล้วเนี่ยประมาณสามสิบเกมนะผมรู้สึกว่าผมเล่นเรียวตะบล็อกได้ดีกว่าตัวนี้นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทั้งนั้นที่ค่าจำค่าบล็อกส่วนสูงมันดีกว่า point guard บางตัวนะครับแต่ว่ามันบล็อกไม่เก่งเลยครับแล้วก็ rebound ไม่ได้นะครับ steal ก็หวังผลไม่ค่อยได้นะเพราะงั้นตัวนี้ใครจะเอาไปเล่นนะฮะต้องคิดให้ดีก่อนละกันนะครับก่อนที่เราจะเสียเงินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเสียเงินแล้วก็คุ้มๆนะผมก็แนะนำเลยละกันนะครับ Over Top Up อย่าลืมนะครับวันที่สิบสี่นี้มีโอกาสที่จะรีคูณสองนะใครยังไม่เติมคูณสองแนะนำว่าให้จัดไปครับผม นะฮะโอเคก็จบการพูดคุยเกี่ยวกับพรสวรรค์แล้วก็ rune ตัวละครของมันคร่าวๆเดี๋ยวผมมี gameplay ให้ดูนะครับสองเกมเต็มๆเลยแล้วกันก็ไปดูกันว่า เอ่อมูโตะ ทาดาชินะครับตัวนี้มันเล่นประมาณไหนยังไงนะครับก็ไปดูกันได้เลยครับ อย่างนี้ต้อง rune steal ครับ ให้ซิดมันบล็อกไป ไอมินเล่นไงวะเนี่ย ทำไมเล่นโอซึมิวะ เอามา combo กับลิงเหรอ ตัวนี้เป็นตัวที่ win rate ผมเยอะสุดในบรรดาทุกตัวที่เล่นมานะครับในสิบเกมแรก ทุกตัวมันระยะความเก่งของมันมันไม่เท่ากันนะตัวนี้มันต้องเข้าไปเล่นด้านในเพื่อใช้พวกแบบท่า fade ท่าอะไรอย่างเงี้ย แบบเลี้ยงไปโง่ๆนี่โดน steal ก่อนนะมันถือบอลวงนอกไม่ได้อะประมาณนั้นนะ แต่เล่นวงในอะได้อยู่ โอ้ยล้มว่ะ
面白い。いい感じ。
คันจี โอ้ลงเฉย เฟดไวกว่าฮาเซครับยิงไวกว่าฮาเซครับ เอ้า ทำไมนี่ไม่ติดอ่ะ เฟดไวกว่าปล่อยบอลไวกว่าแล้วก็มีนี่ด้วย เอาไอ้เหี้ย เอ้ยหล่อเท่ ผิวเกิน ผิวตัวมันผิว สวยสวัสดียูฟ่าครับสวัสดีครับ โอ้ไม่ถึง
俺が階段のリバウンダーだ。どうだ、見たか。
โอ้เก็บบอลไม่ถึงวะ
何？
เฮ้ยเอาเรื่อง
よしよし、いいぞ。
ไอ้เหี้ยช็อตนี้คือแบบเอาจัด โอ้ตบไม่ถึง เอ้ย มาดิครับ อืม steal ไม่ติด ใครนั่นน่ะมันคนละชั้นกับพวกแกเว้ย อ้า
容赦するなよ。
ยิงเลยแล้วกัน Hello YouTube อุ๊ย
参ったな。
ยิงเลยแล้วกันเฮ้ยไม่ลง
何？
เก็บได้เก็บได้น้อง
王者海南をなめんな。
เอา นึกว่าส่งให้กู อุ้ย ล้มเฉย
面白い。
เอออ๋อหอ
どうだ、
สวยเกิน
決めたぜ。
เฮ้ย steal นะถือบอลนานพี่ steal นะ อุ้ยกดผิด ไปเก็บบอลกดผิด
よしよし、いいぞ。
<laughs> ส่งมา
そう。
เออ ได้อยู่
どうだ、見たか。
สวยงาม จะวอร์มให้กูเก็บบอลหรือยังไงวะพวกมึง เอ้ย เก็บไม่ได้ เอาเอ้ย โอ้โห อดรอ แม่ตัวนี้กวกมากไหม ไม่กวกแล้วครับ ไม่กวกแล้ว ไม่กวกแล้ว ผมว่าตัวมันโหดจัดเลยครับ หนึ่งในตองอู เล่นมันจัด ดีนะที่ตัดสินใจทำ ถ้าตอนนั้นกูเลือกไม่ทำนี่น่าจะเหงาอยู่ตอนนี้ โอ้โห ไม่ถึงไอ้เหี้ย มันบล็อกไม่ถึงเท่าเรียวตาได้ไงวะ
よし。
โอ้โห มันไม่ถึงอะ
ナイスプレーだ。
ทำไมรู้สึกว่ามันบล็อกแย่กว่า point guard ได้ยังไงวะ ดูดิ
面白い。
เฮ้ย แบบนี้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นระยะที่ผมเล่นเรียวตะแล้วบล็อกเลยนะเว้ย
しつこい。
ผมเล่นเรียวตะมันบล็อกถึงอะ เล่นฟูจิมะก็บล็อกถึงนะ จังหวะตะเกีย เอาไอ้เหี้ยเก็บบอลไม่ถึงอีก ไกลไป โอ้โห
面白い。
หนักจัดบอกเลย มันมันไกลไปอันเนี้ยผมรู้แต่ผมแต่ผมเล่นตัวอื่นบ่อยอะผมก็จะรู้ระยะตบของมันไงแต่อันเนี้ยคือยืนคุมในระยะที่แบบว่าไอเนี้ยมันยังไม่ได้เลยครับอุ้ย
俺の勝ちだ。
ถอยเฟดแม่งเด็ดจริงห่วนจัดอะ
しつこい。これが王者の実力だ。
อื้อหือ ช้าเกินชุดอาจจะเป็นเพราะว่า พี จี มันวิ่งไวกว่าหรือเปล่าอันนี้มัน speed ประมาณแปดสิบห้าฟูจิมะน่าจะเก้าสิบมั้งโอ้โหไอ้เหี้ยกากเกินตะกี้ยืนขอบกลวยนะคือบล็อกบล็อกมันกากมากเลยว่ะทำไงดีวะเออหรือว่าจังหวะมันไม่ถูกฉันเก็บเองเออมาดิเออก็มาดิครับดูความผิวของพี่ไว้น้องสวยเท่จัดว่ะช็อตนี้ ลงแล้ว
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ตบไม่ถึงวะ โอ้เชี่ยละ โอ้สตีลไม่ติด ฟังหน่อย สวย อุ้ย อือหือ
勝負してやるよ。
ไม่ทัน
容赦するなよ。ダンクなどさせると思うなよ。
ยิง
海南での辛かった
ทำได้ดี
その日のためだ。
พี่ตบหนึ่งนะมิ้ง โอ้โห
俺の勝ちだ。ナイスプレーだ。
สวยมาก
俺を信じろ。
อันติจะมีสองสแต็กอยู่แล้วอะ ถึงก็วะ
これが王者の実力。
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่น่าไปยืนเลย <laughs> ไม่น่าอยากรู้เลย
俺たち海南は
เออ นี่ไง โดนไปเด้ รู้จักริวดาบไม้เปล่า
しつこい。俺の勝ちだ。ナイスプレーだ。
สวยครับเพ่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ดูหน่อย
俺は最後まで諦めない。負けねえ。
ต้องถ่วงเวลาแล้วแหละเพื่อน
負けねえぞ。
โห ตบไม่ถึงเลย
負けねえ。負けねえぞ。
ก็ชูตเลยละกัน ตัวมันชูตแม่นนะ ชูตเร็วด้วยครับ ชูตแม่น ชูตเร็ว เลี้ยงบอลไว อืม ตบเอง เก็บเอง ไอสัตว์ เก็บไม่ถึง พีจี <laughs> หน้าทิมไปเลย เดี๋ยวต้อง ต้องไปฝึกเรื่องระยะเก็บบอลวะ ระยะเก็บบอลมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิป gameplay สองเกมเต็มๆนะ ก็หวังว่าเออจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมองหาตัวนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้ นะฮะ ถ้างบไม่ถึงจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำก็ได้ครับ เพราะตัวมันค่อนข้างเปลือง แล้วก็วันแรกที่ผมเล่นเนี่ยในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างดูดีนะครับ แต่จะบอกเลยว่าวันที่สองผมเริ่มคิดแล้วว่ากูไม่น่าอัพตัวนี้เลย เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะจับฉ่ายนะครับ คือมันเอาไปเล่นแล้วแบบเล่นสนุกสนุกอ่ะมันเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นไต่แรงเล่นในแข่งอะไรแบบเนี้ย ผมมองว่าแม่ง แม่งค่อนข้างเปลืองอ่ะ เพราะตัวมันแพงมากครับ ตัวราคามันค่อนข้างแพงมากนะครับ คือรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเท่ากอและ กอและตอนมันมาเนี่ยมันมีตกปลาใช่ไหมมันมันก็จะได้บัตรพรสวรรค์เยอะ แต่ว่าอันเนี้ยบัตรพรสวรรค์อะไรก็ไม่มีนะครับ เพราะงั้นก็คิดกันเยอะๆแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็คลิปต่อไปผมกะว่าจะทำคลิป เอ่อโฮเอ็มกับอันไซนะครับ ยังไงก็รอดูกันละกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ